บางท่าน บอกว่า มีทหารไว้ทำไม <laughs> ผมก็บอกเป็นคำถามที่น้อยใจมากนะ เป็นคำพูดที่ทำให้ทหารน้อยใจจริงๆแม่ทัพก็น้อยใจ ได้แต่เสียใจ ไปบ่นกับต้นเสา ไปตอบโต้เขาก็ไม่ได้แล้วเขาเป็น ไม่รู้ใครพูดคำนี้ ก็นี่ไงครับ24ถึงวันที่28เนี่ย ฝึกมาทั้งชีวิต รับราชการมาจนจะ น้องๆบางคนบอกว่าผมรับราชการมาจนจะเกษียณแล้วเป็นจ่าแล้วเนี่ย เพิ่งได้รบวันนี้แหละ เพราะเราไม่รู้ว่า มันจะเกิดการรบกันเมื่อไหร่ บางคนบอกว่า ทหารไม่ต้องฝึกมากหรอกถึงเวลาสงครามก็มาฝึก2 วันก็เข้าเลย มันไม่ได้ฝึกง่ายๆนะครับ ฝึกความอดทนของคน ฝึก เทคนิคในการใช้อาวุธ ขับรถถังปืนใหญ่ ต้องมีเข้าโรงเรียน แล้วก็ฝึกอยู่นั่นแหละฝึกอยู่นั่นแหละ อย่างเนี้ยอย่างน้องๆเขาสูญเสียไปใน15 ท่านเนี่ย เราก็ต้องไปฝึกคนทดแทนอีก คนที่เขาจะโดดร่มได้เนี่ย คนที่เขาจะฝึกความอดทนมาจน เข้าตีกลางคืนในบรรยากาศเงียบสงัดเนี่ย คืบคลานไปหาข้าศึกเนี่ย มันฝึก2 วันไม่ได้นะไม่ได้ ต้องอดทนต้องสั่งสม ทักษะพวกนี้ไว้ ปฏิบัติทันทีเมื่อมีเหตุการณ์ แล้ว ในห้วงที่มันไม่มีรบทำอะไร ทหารไม่เห็นทำอะไรเลยพวกมึงกูขับผ่านค่ายทำอะไรกันวะแต่ละวัน โอ้ยมึงก็พูดให้กู น้อยใจอีกแล้ว ก็ฝึกไง เอ้าฝึกทั้งหมดเลยเหรอส่วนหนึ่งก็ไปช่วยชาวบ้านไง ไฟไหม้ น้ำท่วมที่เชียงรายตัวนี้ไปแล้วทหารช่างไปแล้ว ไฟไหม้เขาใหญ่ แม่ทัพก็ต้องนั่งฮอขึ้นไปไปดู ไปนั่งคุยกับท่านผู้ว่าในอำเภอ ผบ.เหตุการณ์ท่านในอำเภอเป็นผู้เหตุการณ์ท่านทำอะไร ถึงจะดับได้เล่าให้ฟังหน่อย ผมเอารถดำน้ำรถน้ำคันนี้มา2 คันครับเอานั้นขึ้นไม่ไหวยอดเขาทำไงผมไม่มีอุปกรณ์ครับเอาก็เอาฮอมา ขอฮอกองทัพบกแบกถังน้ำมาเทใส่ ทหารมีไว้ทำไม แล้วน้ำท่วมอุบลราชธานีทำยังไง ไปอุ้มคุณยายมาจากบ้าน ก็มีแต่น้องๆทหารนี่แหละอุ้ม ในยามสงบเราก็ช่วยพัฒนาประเทศ แล้ว ในห้วงฝึกเราก็ต้องไปฝึก ต้องฝึกประจำ แม้กระทั่งแม่ทัพก็ฝึกเหมือนกันแม่ทัพก็ต้องฝึก เพราะนั้นตอบคำถามน้องว่าทหารเนี่ยอยู่กับประชาชนไหมอยู่ห้วงที่มีการรบ ถ้าน้องๆที่อยู่พ้นจากหน้าที่ชายแดนแล้วเนี่ย หลายหลายคนเลย เยอะเลย เขาก็จะไปช่วยพวกเรา ช่วยงานมวลชนเข้าหาชาวบ้าน นั่นคือว่างเว้นจากการรบแล้วก็ไปฝึกนะครับนี่คือบทบาทของทหารครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ